ไม่ต้องส่งเข้าให้เดี๋ยวส่งเข้าไปเอง
เนี่ย ถ้าอยากทำอะไรให้ลิฟก็ไม่เคยรับประกันตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่ต้อง มันก็ฉลาดเนาะ คือเราก็มองหน้ากันตึ๊กตั๊กตึ๊กตั๊กตั้งนานเฮ้ยต่อไปแล้วเป็นคิวอยู่คนเดียวจะส่งกันเข้าหลังเวทียังไงดีมันก็เล่นลูกงอนไป นี่ยังไม่ทันรู้เรื่องเลย อาการนี้นิดไงจำได้เหรอ นะฮะอยู่กับคิดแล้วนะฮะ ก็วันนี้เตรียมเพลงมานะครับเพลงใหม่ๆมาฝากทุกคนใหม่บ้างเก่าบ้างแหละทุกคนกันไปอย่าพึ่งแต่พี่ นี่ก็เร่งจังเลย คือการจะขึ้นแต่ละเพลงเนี่ย มันต้องคิดก่อนว่าท่อนขึ้นมันคืออะไร ถ้ามันคิดได้ปุ๊บท่อนต่อไปก็จะตามมา รอบนี้เราก็ทุ่นแรงไม่ต้องคิด เราก็จบมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมหรือยังครับทุกคน เนี่ยนึกท่อนแรกไม่ออก นึกออกแล้วนะครับบอกเลยว่า เรียนหมอยังไม่ยากเท่ากับจำเนื้อเพลงฮะ พี่ฮะโปรยมาเลยฮะ
รู้ฉันรู้ยังไงก็เธอเลือกกัน รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ที่ฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดเกี่ยวกับฉัน ก็อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจในวันที่เราคบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รั รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว ที่ใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี ถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าใจของเธอก็ยังมีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายังทำให้ใจของเธอสั่นทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง ก็เพราะฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอ ไหวไหม ไม่ไหว อีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ ดูมือหน่อยแล้วเธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว ที่ใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี ถามใจเธออีกที เพราะที่ใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ รักฉันรักฉัน จะไม่ทำให้เธอ รู้ ที่ใครที่เธอมีก็รักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี ถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นมีแค่เธอ ทั้งใจฉันมีแค่เธอ
ขอบพระคุณมากจริงครับ ขอบคุณที่ โทษนะฮะ อันนี้กรี๊ดหรือว่าโห่บทหน้าเนี่ย พอแล้วมั้ง นะฮะ ก็นะครับ ดีใจนะฮะทุกคนร้องตามกัน ดีใจจังเลยนะฮะ คือกับแฟนคลับนี่ไม่ห่วงนะเพราะว่าเคยร้องด้วยกันแล้วเนาะเราใช่ไหม นะฮะ แต่ว่าฝั่งสีฟ้านี่นะฮะ ไม่ทราบว่า ฮะ เอากันก็ร้องใช่สิร้องได้เท่ากันนี่ ตอนแรกเราก็เห็นนั่ง ยกมือหน่อยครับ นี่ร้องไง เราก็นึกว่าร้องไม่ได้ไง กลัวว่าจะเกิดไม่ทันเพลงนี้ นะฮะเพลงนี้ปล่อยหลังจากสุนทราภรณ์นิดเดียวเอง กลัวจะไม่ทันไงนะฮะเห็นทุกคนร้องตามแล้วก็ดีใจนะฮะ ขนาดนั้นเลยทีเดียวเชียวนะฮะ นี่นะฮะวันนี้นะครับนอกจากเพลงเมื่อกี้นะฮะเตรียมเพลงเพลงหนึ่งมา แต่ เพลงนี้เพลงที่มีข้อแม้นะคุณ รู้ยัง ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ จริงๆเพลงต่อไปนะฮ นี่บางทีก็เริ่มสงสัยตัวเอง นี่เป็นตลกเป็นนักร้องนะ นี่ลิทเดอะสตาร์แล้วรู้ยัง ประกวดเวทีเลยกับกันเดอะสตาร์รู้ยัง ยืนจับมือมาเลยนะโอ้โห ตอนประกาศผลเนี่ยกันมึงเอาที่หนึ่งไปเถอะ ถ้ากูได้เนี่ยคนด่ากันทั้งประเทศแน่นอน กันก็เลยได้เป็นแชมป์เดอะสตาร์ไป เพราะว่าลิทยอมนะ นี่แหละที่มานะฮะ อ่ะ เพลงต่อไปที่จะร้องนะฮะเพลงที่ลิทไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะครับลิทเพิ่งเคยฟังเมื่อคืนนี้เองนะฮะ นู่นคนที่มานะบากบั่นมากนะสำหรับตัวลิทเนี่ยซ้อมเสร็จตีหนึ่งนะฮะ ลิทก็ยังจะเอาเวลาไปจำเนื้อเพลงเพื่อมาร้องวันนี้นะฮะถามว่าได้จำได้ไหม คิดว่าได้จำได้ไหมฮะ จำไม่ได้ใช่ไหมฮะ ทุกคนคิดถูกแล้วนะฮะ เพลงต่อไปนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ลิทแบบฟังแล้วแบบชอบจังเลยนะฮะแต่ว่าเอ๊ะมันแบบ มันนอกค่ายอ่ะมันแบบ เข้าใจกันเนาะ เข้าใจเนาะ ไม่เข้าใจ ปกตินักร้องเขาจะร้องเพลงในค่ายตัวเองเพลงนี้มันก็แบบ ไม่ได้อยู่ในค่ายตัวเองไง แต่ว่าอะไรค่ายอื่น นะครับงดอัดวิดีโอนะฮะขอนิดนึงนะขอ ได้เลยนะฮะถ้าลิโดนเรียกเก็บลิขสิทธิ์มานะฮะ ที่จะมานั่งหาลายคนเลยนะฮะ นี่ตามไล่เช็คเลยนะฮะ หาลายคนเลยนะที่ไปออกเลยนะฮะ โอเคนะครับ จริงๆถ่ายไปก็ไม่ได้หรอกนะฮะเพราะลิร้องผิดร้องถูกนะฮะ พร้อมจะฟังกันหรือยัง ลิศคิดว่าเพลงนี้ถ้าอายุต่ำกว่า25ร้องได้ทุกคน เอาตรงๆนะ เกิน25นี่เยอะไหม เยอะใช่ไหมฮะ ที่มองลงไปเนี่ยเห็นทำปากขมุบขมิบเนี่ยคุยกับเพื่อนหรือเคี้ยวหมากฮะ คุยกับเพื่อนใช่ไหมฮะ ไอเราก็เข้าใจผิดไง อ่ะนะครับเรามาฟังเพลงนี้ดีกว่านะครับ
อยากรู้จักอยากให้เธอรู้จักอยากเป็นคนรักเธออยากให้เธอได้เห็นมอง